สวัสดีครับ พบกับช่อง Daddy Vespa นะครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ อยู่ในรุ่น Primavera 150 เป็นสีพิเศษรุ่นพิเศษนะครับ ตัวนี้อยู่ในรุ่น S Special Edition นะฮะ รถใหม่จัดทำมา 2 สีนะฮะสำหรับสีพิเศษนะครับ ตัวนี้เป็นสีส้ม สีเดิมศูนย์นะครับ อีกสีหนึ่งที่ผลิตมาพร้อมกันจะเป็นสีเทานะฮะ เทาด้านนะครับ S Special Edition นะครับ จะมีลายพิเศษมาให้นะครับ เป็นลายสีเทานะครับ พร้อมกรอบไฟเลี้ยวสีเทาเดิมโรงงานนะครับ คิ้วเป็นสีเทาให้เดิมโรงงานนะครับ ตัวนี้เป็นสีเทานะครับ บังแต่สีส้มนะครับ กรอบไฟหน้าสีเทาเดิมโรงงานสำหรับรุ่น S Special Edition คันนี้มีของแต่งนะครับ จดทะเบียนปี 2019 นะครับ คันนี้รถออกไปปี 2020 นะฮะ วันที่จดทะเบียนเป็นพย 20 นะฮะ 2563 นะครับ ตัวนี้มีของแต่งนะครับ ตัวนี้ปิดครอบดุมล้อนะครับ ของแต่งนะครับ ล้อแม็กนะครับ เปลี่ยนมาให้ใหม่เป็นลายดอกไม้สวยๆเลยนะฮะ ตรงรุ่นพีมานะครับ ตัวนี้เป็นยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ จุ๊บลม RCB นะฮะ ยางเป็นของ Pirelli หน้าหลังนะฮะ กระจกปลายแฮนด์เป็นของ Rizoma นะครับ สวยๆเลยฮะ สติ๊กเกอร์กันรอยเรือนไมล์นะฮะ นี่กระจกปลายแฮนด์อีกข้างหนึ่งนะครับ อยู่ในรหัส 150 cc นะฮะ มี ABS นะครับ ตัวนี้มีกุญแจ 2 ดอกครบนะครับ รถสวยนะฮะ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ของแต่งอีกอย่างเป็นครอบใบพัดนะฮะ โลโก้เวสป้าฮะ สวยๆเลยฮะ คันนี้เจ้าของรถรักษารถดีมากนะครับ รถสภาพปิ๊งๆเลยฮะ มาสตาร์ทเครื่องยนต์กันนะครับ เลขไมล์แท้นะครับ อยู่ที่ 25,000 กิโล สวิตช์ให้เรียบร้อย เครื่องยนต์เงียบๆเลย นิ่งๆเลยฮะ 150 แรงๆเลย ใครหาตัวพีมาตัวพิเศษตัว 150 แนะนำมาดูคันนี้เลยนะฮะ เล่มทะเบียนครบพร้อมโอนนะครับ ลงเล่ม 2019 นะครับ จดทะเบียนปลายปี 2563 2020 นะครับ รถออกปลายปี 2020 นะฮะ มีคู่มือให้นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนนะครับ ลูกค้าสามารถนำรถเข้าตรวจสภาพแล้วก็แจ้งโอนจังหวัดที่ลูกค้าอยู่ได้เลย ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะครับ มีพรบของเก่าให้นะครับ หมด 67 นะครับ มาดูห้องเครื่องกัน เครื่องสวยฮะ มัดเดิมโรงงานอยู่ครบเครื่องเดิมเลยฮะ คันนี้แรงๆเลย ไฟท้าย LED เต็มระบบนะครับ ไฟหน้าเป็น LED แล้วนะฮะ เป็นโฉมใหม่นะครับ โฉมปัจจุบันที่ศูนย์จำหน่ายนะครับ เครื่องยนต์เงียบๆเลยฮะ มาเทสระบบไฟกัน ไฟหน้านะครับ ไฟสูงไฟต่ำนะครับ Daylight นะครับ ซ้ายขวาติดครบนะครับ ไฟเลี้ยวด้านขวา ไฟเลี้ยวหน้าด้านซ้ายนะครับ ชุดท้ายนะครับ ไฟเลี้ยว1ด้าน ไฟท้ายนะครับ ไฟเลี้ยวอีก1ข้างติดครบนะครับ ไฟเบรก1ดวง2ดวงติดครบเลยนะครับ แตรใช้งานปกตินะครับ เครื่องนิ่งๆเลยฮะคันนี้ รถสวยเลย ราคารถใหม่นะครับสำหรับ Primavera รุ่น S Special Edition นะครับ อยู่ที่ 137,400 บาท คันนี้มือ2นะครับ ผมจำหน่ายอยู่ที่ 74,900 บาทเท่านั้นนะครับ ประหยัดไปได้ 60,000 กว่าบาทนะครับ ท่านใดหา Prima Vespa สวยๆราคา 70,000 กว่า ประหยัดไปได้ 60,000 กว่านะครับ เทียบกับรถใหม่นะฮะ แนะนำคันนี้เลย สามารถติดต่อได้ที่ 064 110 5011 นะครับ กรุงเทพและปริมณฑลจะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางได้นะครับ ต่างจังหวัดนะครับ เก็บเงินปลายทางได้ มีค่าขนส่งนะครับ สอบถามเส้นทางและอัตราค่าขนส่งได้ที่ 0641105011 ได้เลยนะครับ ต่างจังหวัดมีมัดจำนะครับ เป็นค่าขนส่ง ส่วนที่เหลือราคารถนะครับ ท่านสามารถรอรถนะครับ ไปถึงตรวจเอกสารนะครับ ค่อยชำระเงินก็ได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบรีวิว New Vespa Primavera 150 S Special Edition สีส้มสวยๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกับรถสวยๆในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ